เพิ่มเนี่ยมันนักปราชญ์ชัด นักปราชญ์ผู้ผ่านสวรรค์
สงวนรักษา อาชีพนะครับสำหรับคนไทยเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย อาชีพสถาปนิกแล้วก็สถาปัตย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสามสิบเก้าประเภทอาชีพ ที่สงวนไว้สำหรับคนไทยเท่านั้นนะครับอำพรางซ่อนเร้นวิชาชีพนะครับซึ่งก็น่าจะผิดตามพรบสถาปนิกนะครับก็อาจจะมีข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลเพื่อให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับเพื่อสงวนรักษาไว้ซึ่งอาชีพเหล่านี้สำหรับคนไทยเนี่ยนะคนต่างด้าว แล้วก็พรบประกอบวิชาชีพของคนต่างด้าว
คว้างโทรศัพท์ลงมา สนุกเลย